เอายังคะ ค่ะ ให้พูดถึงจุดเด่นของงานในครั้งนี้อะค่ะ ไฮไลท์มีอะไรบ้างคะ พี่พี่คนไหนก่อนดีคะ
โอ้ ไฮไลท์ปีนี้ครับเพลงเลยครับคือ
เพลงพี่อาร์ตครับ เพลงครับ
ถ้าถามว่าไฮไลท์ปีนี้ก็คือเรามีเวทีเนี่ยที่เพิ่มขึ้น นะครับ มีการเปิดโอกาสให้กับวงดนตรีหน้าใหม่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีวงดนตรีที่ไม่ได้มาเล่น นะครับ เพิ่มขึ้น แล้วก็พี่ๆที่ยังคงเล่นกับเรามา ต่อเนื่องนะครับ เข้าสู่ปีที่สามก็พี่เล็กครับ นะครับที่สำคัญก็คือปีนี้เรามีเวทีมวยปล้ำหน้ากากเสือด้วยครับ นะครับ แล้วก็บรรยากาศเย็นๆ นะครับ แล้วก็ อีกกิจกรรมอีกมากมายที่จะเจอในงานแต่ขอเก็บไว้ก่อนครับ ให้ไปเจอที่งานดีกว่า นะครับ
แล้วพี่เล็กเตรียมอะไรมาคะ
ครับ
มีเตรียมไฮไลท์อะไรคะสำหรับจะปล่อยของวันงาน
เตรียมเล่นซิงเกิลใหม่ครับ เป็นเพลงประกอบซีรีส์ที่กำลังจะออกครับ เป็นเพลงประกอบซีรีส์ที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้นะเอ่อวัน วันวันศุกร์นี้เป็น อี พี แรกนะครับ ชื่อ The Box ของหลอกซ่อนตาย แล้วก็เพลงชื่อเพลงทิ้งอดีตฉันครับ ก็จะเล่นที่งานวันนั้นด้วย ซึ่งจะปล่อยพรุ่งนี้ฮะตอนประมาณทุ่มหนึ่งทาง YouTube ครับ
ช่องอะไรอะคะ
ฮะ
ยูทูบช่องอะไรคะ
เอ่อน่าจะเป็นของ พี ซี ครับ ลองทักดู
ได้ติดตาม
ถ้าในทางฝั่งของ What the Duck นะครับก็ก็ปีนี้ก็จะมีตัวแทนศิลปินคือโบกี้ไลออนมีน้องๆลานดอกไม้หรือเป็นเพอร์พีซหรืออะไรนะครับก็ What the Duck เนี่ยก็เป็น partner ที่ดีกับทาง Heavy มาตลอดตั้งแต่ปีแรก วันปล่อยเสือหนึ่งปีปล่อยเสือสองหรืออะไรเงี้ยครับเราก็แบบว่าส่งศิลปินมาช่วยพี่อาร์ตกับพี่เฮงตลอดแล้วแล้วปีนี้คอนเซปต์หรืออะไรเงี้ยครับด้วยจำนวนเวทีตามที่พี่เฮงได้กล่าวไปเนาะมันน่าจะมีความสนุกหลากหลายอะไรมากขึ้นและอย่างที่พี่เล็กบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือแบบว่าเพลงใหม่ที่มาเล่นที่ไหนก็จะมาเล่นที่นี่หรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็น่าจะมีอะไรติดตามเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมสำหรับปีนี้
อยากอยากให้เชิญชวนสำหรับคนที่ไม่เคยมาแล้วมีไฮไลท์อะไรที่สำคัญ
ถ้าถ้าอยากให้คนเชิญเชิญชวนมานะครับเพราะว่าถ้าถ้าทุกคนเห็น line up กันแล้วนะครับศิลปินก็คือหลากหลายมากเลยคือมีทั้ง Tattoo Color มีแบบว่าลงรุ่นเล็กรุ่นใหม่วงอินดี้ใหม่ๆที่น่าจับตามองเพราะว่าอย่างอย่างวงหน้าใหม่หลายหลายหลายๆวงครับก็คือตอนนี้ น้องก็มีฐานแฟนเพลงที่โต มากันมากขึ้นมากซึ่ง line up ก็วันนั้นก็เคยคุยกับกับพี่อาร์ตที่งานประกวดดนตรีว่าใครเป็นคน select line up เลือกวงหรืออะไรเงี้ยก็จะพี่อาร์ตก็จะเป็นแบบว่า head หลักๆเลยเวลาเลือกหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีผสมปนเปทั้งแบบว่าศิลปินหน้าใหม่และศิลปินที่แบบว่าเราไม่ได้ดูคอนเสิร์ตเขานานแล้วและเชื่อว่าทุกวงในวันนั้นนะครับมันจะมีโชว์พิเศษต่างๆมากเลยเพราะว่าอย่างของ What the Duck เองเนี่ยน้องๆก็มาถามแล้วว่าเฮ้ยพี่แบงค์ถ้าผมจะเล่นเพลงนี้หรือจะเล่นเพลงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวพี่อาร์ตเสริมอีกทีแล้วกันนะครับ
ผมเป็นฝากแล้วกันครับ ตอนนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ
เอาเท่านั้นเลยนะฮะ
<laughs> ถึง ครับผม ถึงวันที่ หก ตุลาครับ ตอนนี้เหลือ สองร้อย ใบสุดท้ายแล้วครับ
โอ้
ครับผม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 อยากจะแนะนำอย่างที่พี่เฮงบอกเมื่อกี้ครับเวทีเสือสู้ครับ ก็จะมีวงหน้าใหม่แล้วก็มีมวยปล้ำหน้ากากเสือครับ น่าจะเป็นเรื่องแปลกใหม่ใน festival อีกหนึ่งอย่าง ก็อยากจะชวนไปวันปล่อยเสือครับ ไปเข้าค่ายดนตรีกันสักครั้งครับ ปีละครั้งครับผม
ครับ เดี๋ยวขออีกครั้งนึงครับเลยนะครับ
ตัวยังไงบ้างสำหรับคนที่จะไปดูอะค่ะ
งานนี้นะครับคาดหวังว่าให้ทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนในประเทศนี้เคยผ่านการเป็นลูกเสือเนตรนารี เตรียมผ้าพันคอเท่ๆ จากบ้านไปผูกไปพร้อมกัน แล้วไปหาเพื่อนไปหามิตรภาพที่งานนี้ กับบรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศาของภูเขาจริงๆ แล้วมันเย็นสบายบนพื้นที่หญ้า
อืม
นะครับ คือผมเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการเดินทางของวันปล่อยเสือคือมิตรภาพครับ นะครับ
ช่องทางการติดต่อติดตามยังไงบ้างคะ
ช่องทางติดต่อตอนนี้ก็มีเพจวันปล่อยเสือนะครับ แล้วก็ เพจของ HeavyOrganizer แล้วก็ทุกเพจของศิลปินทั้ง ห้าสิบ วงเลย
ครับ
นะครับ ของพี่เล็กด้วยของ What the Duck ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ ติดตามได้พร้อมกันเลยครับ ทั้งหมด ห้าสิบสอง เพจครับ <laughs> หมดยังครับ
มีใครจะถามอะไรไหมคะ โอเค
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพหมู่หน่อยเนาะ
ได้ครับ
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวเคลียร์
<laughs>
<laughs>